โอ้ยยอย ใครไหวไปก่อนเลย ตอนนี้ด้อมจิรานี คือแทบจะรวมตัวกันไปบุกกองถ่ายแล้ว เพราะละครสุดปังแห่งปี เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ที่เป็นการ comeback ทวงบัลลังก์ของคู่จิ้น ในตำนานอย่างเจมส์จิรายุกับเบลล่ารานีกำลังเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายที่บีบหัวใจคนดูสุดๆ โดยเฉพาะ EP ล่าสุด EP 18 ที่เพิ่ง on air ไปบอกเลยว่าใครดูแล้วไม่ร้องไห้คือใจแข็งมาก เนื้อเรื่องคือเข้มข้นแบบ 10 เต็ม 10 ทั้งฉากในป่าที่ลุ้นจนหายใจไม่ทั่วท้องไหนจะอาการของพ่อคำดวง ที่โดนพิษเข้าไปอีกคือเป็นตายเท่ากันเลยแม่ ดราม่าศาสตร์มาไม่ยั้ง แต่ท่ามกลางความตึงเครียดก็ยังแอบมีโมเมนต์ให้เจ้าคุณพี่กับอีนางได้ใกล้ชิด เพิ่มความรู้สึกดีๆ ต่อกันมาฮีลใจคนดูให้ได้จิกหมอนกรุบกริบ ส่วนเรื่องเรตติ้งก็คือไม่เคยทำให้ผิดหวัง ถึงตัวเลขล่าสุดจะ drop ลงมานิดหน่อย แต่ก็ยังฟาดเรตติ้งทั่วประเทศไปได้แบบสวยๆ ที่ 3.35 ยืนหนึ่งในเลข 3 ได้แบบ strong สมศักดิ์ศักดิ์ศรีการกลับมาของคู่ขวัญเจมส์จิ เบลล่าเขาจริงๆ อีกไม่กี่อึดใจก็จะลาจอแล้ว มาร่วมลุ้นบทสรุปและส่งกำลังใจให้เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ ไปให้ได้กันเยอะๆนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด